นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันไปตอน3 ทุ่มนะคะวันนี้3 ทุ่มนิดๆนะคะ คือจะไปนอนแล้วไปใส่ชุดนอนแล้วแต่ว่าพอดีว่า พี่คนไทยเจ้าของร้านไทยนะคะร้านขายอาหารไทย เขาเอาของมาส่งเพิ่งเอามาส่งพอดีว่าเมื่อวานไปสั่งของ คือไม่ได้เข้าเมืองเลยก็เลยสั่งให้เขาเอามาส่งนะคะ นี่ค่ะ หมดไป153 ยูโรนะคะ38 เซนต์ไปก็เลย จะเอามาให้ทุกคนดูว่า ซื้ออาหารไทย153 ยูโรเกือบ154เนี่ยคิดเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวไปขึ้นให้เนาะว่าเป็นเงินไทยเท่าไหร่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าไปได้อะไรมาบ้างเงิน 5,000 กว่าบาทนี้เนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็กล่องนี้เลยค่ะทุกคนอันนี้คือ ถั่วพลูเนี่ยพี่เขาแถมมาให้นะคะ อันนี้ก็แถมเพราะว่ามันไอ้นี่มันเหี่ยวหมดแล้วเนาะเขาก็เลยแถมมาให้ ก็ นี่เลยค่ะผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งประมาณกำหนึ่ง อันนี้พริกสดนะคะพริกสดครึ่งกิโล ก็มีพริกแห้ง คือเราต้องใช้อ่ะเนาะทุกคนพริกเนี่ย ก็มีวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นตาต้นสน4 ซอง มีข่า คืออันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะแต่ว่าไปซื้อมาไว้ใส่ช่องแข็งไว้เผื่อเวลาเราทำเราจะได้ เอาออกมาใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็มีนี่ค่ะผักชี แล้วก็ อันนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะคะเส้นสด ไปเห็นเขาพี่เขาลง Facebook ว่ามีคะน้าไปก็เลยกะว่าจะทำ ราดหน้านะคะก็เลยซื้อมา สั่งเข้ามาเนาะนี่ แล้วก็มีนี่ค่ะคะน้า กำใหญ่เลย แล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้คือต้องมีติดครัวตลอดนะคะทุกคนก็คือเส้นขนมจีนแห้งค่ะ4 ห่อนะคะนี่เป็นเส้นเล็กนะคะทุกคนเส้นเล็ก เป็นของเวียดนามนะคะ อันนี้เส้นเล็กต้มง่ายค่ะ 4ห่อแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ นะคะ แล้วก็มีตะไคร้ ตะไคร้ก็ซื้อมา ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ มีปลาหมึกกระดอง 1ถุง แล้วก็กุ้ง อันนี้กุ้งแช่แข็งแกะเปลือกนะคะ ไซส์กลาง นี่ แล้วก็จะมี แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะเอามาเผื่อไว้เนาะ เผื่อทำให้เด็กๆกิน แล้วก็เผื่อ มี ปกติเจ้านายก็จะสั่งนะคะ สั่งปอเปี๊ยะ บางครั้งก็มาเผื่อไว้เนาะ แล้วก็มีลูกชิ้นปลา แล้วก็มีอันนี้มี ปลานิลค่ะทุกคน ปลานิล แล้วก็ลูกชิ้นปลาอีกถุงหนึ่ง อันนี้ก็เป็น ไอติมเผือกนะคะ ไอติมอันนี้ลูกอยากกิน ลูกบอกว่าแม่ซื้อได้ไหม ก็เลยสั่งมาค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าร้อนเนาะ ปกติก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะไอ้พวกนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นพิเศษเนาะหน้าร้อน แล้วก็จะมีอันนี้คือขาดไม่ได้ค่ะทุกคน น้ำมันหอย มีน้ำมันหอย2ขวด มีน้ำปลาร้าตา อะไรเนี่ย ตาแม่นอมนะคะ นี่น้ำปลาร้าตาแม่นอม1ขวด น้ำปลาทิพรส1ขวด อันนี้เป็นซีอิ๊วดำหวาน เอาไว้มาผัดก๋วยเตี๋ยวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ2ขวด คือเวลาไปทำอาหารไทยก็จะน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวเนาะ มันจะขาดไม่ค่อยได้ แล้วก็ นี่ก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ น้ำปลาร้าแซ่บไหม แซ่บไหมขวดนี้นี่น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 ยูโรนะคะ 7-8 ยูโร แล้วก็จะมีน้ำพริกค่ะ พริกแกงพะแนง2ซองค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน เป็นไงล่ะคะ 5,000 กว่าบาท เมืองนอก ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ ก็นี่แหละค่ะทุกคนทั้งหมดที่ไปได้มาเนาะ 5,000 กว่าบาทนะคะ ก็ ครั้งล่าสุดที่ปายสั่งก็ประมาณ 150 ยูโรเหมือนกันค่ะ แต่ว่าสั่งตั้งแต่เดือนเมษานะคะ แล้วก็จะมีในระหว่างนี้ไปก็จะมีเข้าไปในเมืองบ้าง แล้วก็แวะบ้างซื้อครั้งละ 30-40 ยูโรนะคะทุกคน แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็คือเป็นพวกที่แบบ อันนี้ไปก็ใส่ช่องแข็งไว้นะคะ แล้วก็พวกซอสพวกอะไรพวกนี้มันก็ไม่เสียเนาะ ไปก็ สั่งทีละ2ขวด3ขวดแบบนี้มาตุนไว้เนาะ แต่ว่าอันนี้ เพิ่งคะน้านะคะ เพิ่งซื้อครั้งนี้ครั้งแรก เพิ่งสั่งครั้งแรกนะคะทุกคน เพราะว่าไปเห็นเขาลง Facebook แล้วมัน เพิ่งมาใหม่ๆสดๆกำนี้ก็600 เอ้ยไม่ใช่ <laughs> 6 ยูโร 50นะคะ คะน้าเนาะ ไปจะมาทำราดหน้านะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็อยู่ต่างแดนเนาะ บางทีเราก็ไม่ได้กินทุกอย่างแต่ว่าบางนานๆทีเนาะค่ะ อุ๊ย <laughs> บางอย่างก็นานๆทีค่ะทุกคนก็พอให้หายอยากเนาะ เอาละค่ะ ไปก็มาแค่นี้นะคะ วันนี้อยากมารีวิวของให้ทุกคนดูเฉยๆ เดี๋ยวจะขอตัวไปนอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็ ไปทำงานอีกแล้ว เปิดร้านนะคะ ตื่นตั้งแต่ตี พรุ่งนี้จะตื่นตี 4:30นะคะ ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
All stop.